สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ใน SKUNKDUNK Channel เหมือนเดิมนะครับกับ Gotham Knights เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเก็บ Historia Page ของ Lower Gotham นะครับ นี่ แถวๆนี้นะ จุดแรกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่บริเวณ ขอบขอบ จะอยู่ขอบขอบตรงนี้ ไปกัน ผมรู้สึกว่ามันเก็บค่อนข้างยากนะจากคลิปที่แล้วที่ผมทำ ของ Downtown Gotham ไปใช่ไหมหายากมาก ต้องหากันนิดนึงเลย แล้วก็จุดแต่ละจุดเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างซับซ้อนนะคือ มันต้องเป็นคนที่แบบขุดแมปจริงๆอ่ะถึงจะเจอนะผมว่า อันเนี้ยขนาดแบบผมเล่น จบไปแล้วรอบนึงอ่ะ ผมกลับมาไล่เก็บเนี่ยผมยังจำไม่ค่อยได้เลยนะแล้วมันมีเยอะมากมันมีประมาณ40จุดอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ พอคุณผู้ชมมาตรงจุดที่ผมมาร์กไว้นี่นะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ ให้เราลงไป ปึ๊บ
Now, where is it?
ลงมาคุณผู้ชมแล้วก็สแกนหาดูเลย นี่ไง
I'll take that.
โอเคเก็บเสร็จแล้วเราก็วิ่งออก ทางด้านนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งต่อไปกัน ตำแหน่งต่อไปขยับมานิดนึงครับ แถวแถวนี้ ผมจะไปเริ่มที่ถนนใหญ่นะ เดี๋ยวนะไหนวะ มันจะดูยากมากเลยไหม เพราะเราอย่าลืมว่าแมปมันมี ค่อนข้างแบบหลายชั้นอะ ปึ๊บ เราจะต้องลงไปข้างล่างต้องไปวิ่งดูข้างล่างนะ จุดที่เราพินไว้คือตรงนั้น โอเค โอเคคุณผู้ชมเจอละ พอคุณผู้ชมมาตรงนี้นะครับ มาแถวๆนี้ก่อนนะ นี่จำง่ายๆคือมาตรงนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีกำแพงที่มันถูกถล่มอยู่เนี่ย ถ้าเกิดสังเกตดีๆมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ เราก็วิ่งเข้าไปข้างใน
Gotta be around here somewhere.
ผมพยายามหาก่อน หายากมากคุณผู้ชม ต้องใช้ความอดทนนิดนึงอ่ะ โอเค ตามมาร์กไว้เรื่อยๆ นี่เราจะเจอมันอยู่ตรงนี้เลย เก็บให้เรียบร้อย
Don't mind if I do.
รูมันก็ แปลกๆ มาครับ ตำแหน่งต่อไปนะ ตำแหน่งต่อไปให้คุณผู้ชม ดูที่ปารีสไอแลนด์ มันจะอยู่ ท้ายๆกับปารีสไอแลนด์ วิ่งออกไป เดี๋ยวผมจะหาตึกสักตึก ลงก่อนนะ ปารีสไอแลนด์ ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะ ผมพยายามหา mark ที่มันจำง่ายๆ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเว้ย ให้คุณผู้ชมสังเกตว่าตรงปารีสไอแลนด์เนี่ยมันจะมีปล่องใช่ไหม มันจะมีปล่อง2ปล่อง คือสัญลักษณ์อะมันจะอยู่ข้างล่างปล่องที่2ปล่องที่มันสูงสูงอะ นี่ปล่องนี้ไอ้ปล่องสูงนะ สังเกตปล่องสูงผมไม่แน่ใจว่าดูแล้วมันจะเห็นชัดไหม เนี่ยปล่องเนี้ย นี่มันอยู่ฐานปล่องสูงเก็บให้เรียบร้อย
Found it.
ตำแหน่งต่อไปนะครับ อยู่แถวแถว บริเวณนี้ ชึบ พยายามสังเกตหา mark แต่ mark มันอ่ะ ผมหาไม่ค่อยเจอว่ะ ผมหาไม่ค่อยเจอนะผมจะเน้นบอกจุดคุณผู้ชมไปเลยอ่ะ ปึ๊บ โจรไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ โอเค อุ้ย ซ้ายขวา ไม่เจอ เดี๋ยวนะ โอ้นี่ไงคุณผู้ชม สังเกตอย่างนี้ครับ มันจะมีตึก ที่มันตั้งอยู่เป็น มันจะเป็นตึกหลายๆตึกตั้งอยู่นะ แล้วมันจะมีระหว่างไอ้ช่องระหว่างตึกเนี่ย ไอ้ช่องระหว่างตึกตรงนี้ เป็นตรอกเล็กๆ นี่สัญลักษณ์มันอยู่ตรงนี้ โอเค เก็บให้เรียบร้อย
Gotcha.
พอเราเก็บเสร็จ ไปดูตำแหน่งต่อไปกัน ให้คุณผู้ชมมาแถวแถวนี้คุณผู้ชม ปึ๊บ <coughs> ง่ายๆเลยครับ ตรงนี้ก็คือมันจะมีตึกเนี่ย ตึกอยู่แถวแถวไอ้ท่าเรือนะ คุณผู้ชมมาตรงเนี้ย มาบนดาดฟ้ามัน ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งที่ผมยืนเลยนะ ตำแหน่งนี้ จะเจอสัญลักษณ์อยู่ เก็บ ไป
I'll take that.
ต่อไป ให้คุณผู้ชมสังเกตที่จุด fast travel บริเวณตรง fast travel เนี่ย มันจะมีตึกที่เป็นรูปตัว L นะครับผม สังเกตง่ายๆนะ ให้เราไปที่ตึกที่เป็นรูปตัว L ก่อน แล้วก็ ตึกข้างหน้าเราอ่ะมันจะเป็นตึกที่เป็นตึก fast travel แล้วก็ขึ้นไปที่ตึกที่เรา fast travel เลย มันจะมีป้ายไฟอยู่นะครับ สัญลักษณ์จะอยู่หลังป้ายไฟคุณผู้ชม หรือว่าจำง่ายๆก็คืออยู่หลังจุด fast travel เลยครับ นี่ตรงนี้
Don't mind if I do.
เก็บให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งต่อไปกัน ตำแหน่งต่อไปขยับมา แถวแถว Cobblepot Steel นะคุณผู้ชม อยู่ที่ตึก Cobblepot Steel แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามันจะอยู่ชั้นไหน เพราะตึกเนี้ยมันมีหลายชั้น ผมขอวิ่งดูก่อน ตำแหน่งไม่โชว์ไม่เท่าไหร่นะ หายากด้วยนะ คือสมมติดูไม่ดีอ่ะ อันนี้ไม่น่าจะมีนะชั้นเนี้ย ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน โอเค <coughs> คุณผู้ชม อยู่ที่ตึก Cobblepot Steel นะครับผม แต่ว่ามันจะอยู่ชั้น ผมจะนับว่าชั้นเนี้ยเป็นชั้น2นะ ชั้น2 ชั้น3 อยู่บริเวณระเบียงชั้น3 นี่นะ ตรงนี้ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งด้านหน้า น่าจะเป็นด้านหน้าเลย เก็บให้เรียบร้อย
Gotcha.
ตำแหน่งต่อไปนะครับ จะอยู่บริเวณ ขยับมาค่อนข้างไกลเลย คุณผู้ชมสังเกตตึกที่มันเป็นแบบนี้นะ ตึกนี้นะ สังเกตตึกนี้ แล้วมันจะมีไอ้ตึกเสี้ยววงกลมเนี่ยอยู่ ให้เราพินไว้ที่นี่ก่อน บินไปตึกนี้นะคุณผู้ชมที่เป็นเสี้ยววงกลมนี่นะ พอคุณผู้ชมมาถึงก็จะเจอนี่เลยครับ สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ สังเกตง่ายๆ ตึกที่มันมีไอเนี่ยไอปล่องไฟไอปล่องความร้อนอะไรสักอย่างเนี่ย ปล่องๆนี้นะ คุณผู้ชมก็เก็บให้เรียบร้อย
Found it.
เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับ Lower Gotham เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เขตอื่นในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไอ้ quest เนี่ยมันทำค่อนข้างยากนะคุณผู้ชมเพราะมันหาโคตรยากเลย ผมจะบอกให้ โอเคครับผม แล้วเจอกันครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย